อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้เราก็ มา ขุดไรนาส่วนผสมนะครับ เป็นงานซอยร่องครับ ซอยร่องแล้วก็มี ลื้อสาเก่าอีกลูกหนึ่งครับ งบไม่ถึงสามหมื่นครับตอนนี้งบ safe safe ไป ก็พี่แกมาจากกรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพหากินไม่ได้แล้ว กลับบ้านครับ เลยมาทำหลุมหลบภัยโควิดครับ ผมก็จัดให้ครับ ช่วยๆกันไป ทำนาก็ไม่ได้กินครับแล้งครับ น้ำไม่มีครับ ข้าวยืนตายหมดแล้วครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ นี่เราก็อยู่กับเจ้าซูเปอร์เอ็มครับ เปลี่ยนวงกีใส่วงกีแบทแมนครับ วงกี slope เกะอ่าพร้อมกับการขุดเก็บงานเนียนๆครับ จาก อ่า ป๊าป๋าครับ จากอาจารย์ใหญ่ของเรา จะทำโดยอาจารย์โอเล่ครับ จะขุดจะล้วงจะซอยก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เลยนะครับ ก็ผลงานเราก็มีให้ชมครับ การันตีด้วยคุณภาพครับ ราคาก็ ถือว่าเป็นมิตรกันครับ คนบ้านเดียวกัน ครับ ดูสไตล์การขุดของ อาจารย์ใหญ่ของเราครับ ของป้าป๋า ต้องการแบบไหนป๋าเล่จัดให้ครับ ลองใส่ไฟเด้อ โอ้ ไฟจวดจ้าดครับ เจ้าซูเปอร์เอ็มครับ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม ตัวสุดท้ายครับ เป็นเฉลี่ยถาดครับรุ่นนี้ นี่เก็บมุมครับ ตัวนี้ขุดร่องอยู่สามร่องนะครับ แล้วก็ตัดหัวครับ นะครับ ดูเหมือนขุดง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ ในการที่จะบังคับบุ้งกีแบบนี้ ไหวพริบต้องดีครับ การพลิกแพลงต้องโอเค อ่า สเปคบุ้งกีนะครับ อ่า สเปคบุ้งกีผม ปากล่างกว้างหนึ่งเมตรครับ ปากบนสามเมตรครับ ความลึกเฉลี่ยดูประมาณเมตรห้าสิบครับ นี่ก็ทำข้าวไม่ได้ผลครับ นี่แล้งจัดครับปีนี้ หญ้าขึ้นเต็มเลย ดินขาวข้าวยืนต้นตายครับ ก็เลยหันมาทำอย่างอื่นครับ เป็นเกษตรอย่างอื่นครับ เป็นเกษตรผสมผสานไปครับ ตรงพื้นตรงนี้ก็ลอกบ่อครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น คือมันมีบ่อเก่าอยู่แล้วครับ แล้วก็เราทำการขุดลอกรื้อให้ใหม่ครับ ตกแต่งให้ใหม่ งบไม่ถึงสามหมื่นนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ นะครับ จัดให้ได้ตามสั่งนะครับ มุมแรกก็จะยากนิดนิดนึงครับ เพราะ มันต้องทำมุมแต่งมุมดีๆครับ โอ้ จะเนียนเป็นไหนครับนี่ อ๋อฝีมือครับฝีมือ สุดจัด โอ้มีน้ำออกด้วยครับ น่าจะเป็นน้ำซับน้ำซึมครับ ตรงนี้ก็จะเสริมไหลเป็นถนนใหญ่ก็เลยครับให้กว้างมัน ให้ความกว้างเพิ่มขึ้นมาอีกครับเพราะว่าอ่าตอนนี้รถยนต์เข้าก็ยังลำบากเลยครับ ให้ดูใกล้ๆครับรูปแบบคลองของเรา โอ้มีน้ำซับข้างล่างครับ แจ๋วเลยแบบนี้ อ่า ว้าวใจเย็น นี่ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมายืนนี่เกาเกาพอดีนิดนึงก็โอเคแล้วครับ โอ้โอ้ วันนี้เริ่มงานสายครับ เริ่มงานก็เกือบเกือบสิบโมงแล้วครับ เนื่องจากว่าต้องเปลี่ยนมุ้งกีครับ แล้วก็ย้ายรถมาไกลหน่อย อ่าหน้างานตรงนี้ก็อยู่บ้านบึงไกลนะครับ ตำบลหัวช้าง อำเภออุทุมพรพิสัยครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะสนใจก็มาดูหน้างานได้ครับ สำหรับอ่าเพื่อนเพื่อนพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากจะขุดนะ โอ้สายไฟ โอ้ยเสียวทีดี นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขุดง่ายๆนะครับ แบบนี้ต้องเล่นบุ้งกีให้เป็นด้วยครับ ถ้าขุดดึงไม่ได้ฉากก็ไม่ไหวครับ เบี้ยวครับ บิดเบี้ยว ไม่ใช่ว่าจะตั้งบุ้งกีตรงแล้วก็ดึงดึงดึงรูดรูดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ต้องมีเทคนิคในการขุดด้วยครับบุ้งกีแบบนี้ คือจะกินกินข้างก่อนครับ กินข้างก่อนค่อยดึงกลางครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเบี้ยวครับ แล้วก็ถ้าเกิดพื้นข้างล่างไม่เสมอครับ คลองด้านข้างนี่ก็ มันจะมันจะบิดเบี้ยวไปเลยครับ จะไม่ได้ถ้าระดับพื้นข้างล่างไม่ได้กัน เพราะว่าทุกอย่างมันต้องได้ฉากกันหมดครับ ในระดับระดับเดียวกันหมด นะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยครับ อ่ะจะได้ไม่พลาด เรื่องราวใหม่ๆ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ จะได้ไป อ่า ทำธุระอย่างอื่นต่อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ